สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> สำหรับเก็บเห็ดออกมาแม่นปะนี่จะมาเก็บเห็ดแตร่ดำเด้อค่ะพาเก็บเห็ดแตร่ดำเด้อค่ะ คลิปนี้คลิปใหม่เลยจ้ะคลิปนี้จะลงเป็นคลิปคลิปก่อนคลิปนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้ต้องตัดต่อพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้สำหรับจะเก็บเห็ดแตร่ดำที่เห็นไว้มือวานมือก่อนนี่ยังงามเลยค่ะมือก่อนเนี่ยนะมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งอุตส่าห์ว่าอดใจรอจะพาพี่น้องเก็บดอกงามๆว่าสั่นว่าพี่น้องเบิ่งดิล่ะ <laughs> เสียหมดเลยอะเสียหมดเลยอะนี่นี่น่าเสียดายมาก เดี๋ยวฝนจะมาอีกประมาณเสียหมดเลย ฝนตกมานี่ก็บ่ได้เลยค่ะนี่ เละเลยค่ะแบบนี้ ถ้าเป็นสีดำแล้วมันจะเละจ้ะ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนเพิ่นสิเปื่อยค่ะเพิ่นถึกน้ำเพิ่นจะเปื่อยนะคะเนี่ยเห็นไหมดอกเล็กๆเห็ดอันนี้เวลาแห้ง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 หอมจ้ะเสียดายแห้งเนาะโอ้เบิ่งเนี่ยมื้อนั้นเห็นสวยมากเลยเด้อพี่น้องมื้อนั้นน่ะยังยังขี้หายนะแบบนี้อะค่ะยังขี้หายตอน ตอนที่มันเปียกตอนที่มันเปียกอยู่นั่นมันค่อนข้างที่จะแบบว่าน้อยกว่านี้นะแต่มันก็มีดอกใหญ่จังซี่นำแหละแต่ว่าบ่ได้มาเก็บเพิ่นคิดว่าหนึ่งบ่มีเวลาแล้วก็คิดว่าเพิ่นว่าน่าจะแห้งน่าจะฝนน่าจะตกค่ะแต่ที่ไหนได้โอ้พี่น้องเอ้ยปีนี้ทำใจลำบากค่ะพี่น้องฝนฝนบ่ค่อยดีค่ะมันก็จะมีดอกเล็กดอกน้อยดอกเล็กดอกน้อยก็เยอะแยะเราก็เหยียบไปแล้วเนี่ยค่ะแนมเห็นบ่พี่น้องเห็ด <laughs> เห็ดด้วยค่ะนี่นี่ค่ะเห็ดเวลาเพิ่นแห้งมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะเห็ดอันเนี้ยหอมฝรั่งนิยมเอาไปเฮ็ดพวกน้ำใส่สเต็กใส่ซอสใส่หยังจั่งซั้นล่ะค่ะน้ำซอสแล้วแต่เขาสิเฮ็ดอาหารเขาพี่น้องฝรั่งเขามักใส่พวกสปาเกตตี้เอยอิหยังซี้ล่ะค่ะเพราะมันจะสุหอมมากแต่ว่าสาวลำว่าคงจะโดนเห็บอีกแล้วแหละตอนนั้นน่ะโดนเห็บจนบ่อยากจะเข้าป่าตอนนี้พอเซาคันก็เข้าอีกค่ะน้องพี่น้องเอ้ยเนี่ยเสียดายไหมเห็นไหมถ้าไม่แห้งเนี่ยจะสวยมาก หอมกลิ่นออกแล้ว เพราะว่ามันแห้ง บางคนก็บ่มักเนาะ มันฉุนเพิ่นว่า มันแล้วแต่คนมักค่ะ เสียดายจังเลย จังซี่ก็ใส่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเห็ดอันเนี้ย มันจะแห้ง เราต้องเก็บแห้งค่ะเห็ดอันนี้ ถ้าเราได้มาเยอะๆก็ เฮ็ดความสะอาด แล้วเราก็เอาไป เข้าตู้อบแห้งค่ะ ค่อยเก็บ นะคะ เห็ดที่ได้ ตรงพุ่นเฮาก็คงจะแห้งทิ้งคือกันแล้วแหละ เพราะว่ามันอยู่เดินกว่านี้อีกค่ะ บองพูนบองจุดที่เฮาเคยเห็นปีที่แล้ว มัน มันก็ออกคือกัน ดอกเล็กๆกำลังตะปุติปิยังเสียค่ะ เดี๋ยวจะพาไปส่องเบิ่งว่าเพิ่นจะเป็นยังไง มีคนมาเหยียบพี่น้อง มีคนเอานี่มา นี่ค่ะ เอานี่มาวาง ตรงนี้ แฟนเพิ่นได้ด้วยนี่ เพิ่นบ่ฮู้ว่าเห็ดออก อืม เสียดายมากๆ โอ้พี่น้องนี่ จะต้อง เสี่ยงดวงให้รอฝนแน่ค่ะ บาง บางดอกก็ได้ หรือไม่เดี๋ยวฝนตกเพิ่นก็ออก โอ้ย เพิ่งจุ่มนี่ พี่น้องเอ้ย เพิ่งจุ่มนี่ ปะโถ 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 แห้งทิ้งหมดเลย มืด อืม ได้กำหนึ่งเลยจุ่มนี่ มีอีกไหม สีเพิ่นก็เหมือนใบไม้เนาะ ก็จะมองไม่เห็นเนาะ นี่ โอ้ นี่ไง โอ้ แนมตั้งโดนตั้งนานก็บ่เห็นเห็ดเลยพี่น้อง นี่ไง สีเหมือนกันเลย หลีอยู่ในพงหญ้า ก็มี อืม เห็ด เห็ดเล่นซ่อนหา กะว่าจะมาเก็บเห็ดสวยๆให้พี่น้องเบิ่ง ได้แบบนี้จ้อยพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ทิ้งไว้ ว่าจะรอให้โตกว่านี้หน่อย เสียดายมากๆเลย เบิ่ง เนี่ยค่ะสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ ซุ่มนี่ตายแห้ง น้อยๆสีดำ ถึกน้ำมาเพิ่นเปื่อยถ้าผู้ใดหาเห็ดแตดำบ่พ้อสังเกตดอกแบบนี้เด้อค่ะ ยามเพิ่นแห้งยามยามเพิ่นเพิ่นย่างไปเข้าป่าเวลาถืกฝนนะเวลามันแห้งแล้วมันสิเปื่อย ดอกดำๆจังซี้ค่ะเดี๋ยวปีหน้า ก็ไปสังเกตบริเวณนั้นเด้อจ้ะ ฤดูหน้าหรือว่าฤดูแล้วก็มื้อหลังถ้ามันยังบ่ทันได้หมดฤดูก็ พยายามกลับไปเบิ่งไปเบิ่งนะคะเดี๋ยวมันก็จะเจอ เนี่ยค่ะเห็ดแตดำ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปส่องหม้องที่มันออก เบิ่งทิ้งเห็ดไว้เอ้าดอกนั้นบานออกมาแล้วเห็ดละโงก นี่ค่ะเห็ดละโงกเน่าทิ่ม บ่เก็บค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกเน่าทิ่มนี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เน่าทิ้งค่ะแห้ง นี่ดอกหนึ่งค่ะเมื่อวานเห็นเป็นไข่ มื้อนี้โอ้นี่ค่ะ นี่ อีกไข่หนึ่งโผล่ขึ้นมามันแล้งหลายพี่น้อง ฝนตกแบบ แป๊บเดียวมัน มันแห้งไปมันมันบ่ตกแป๊บเดียวมันก็แห้งค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เบิ่งเห็ดจุกู เต็มพื้นที่เลยค่ะพี่น้อง เต็มเดินบ้านเลยค่ะ น่าจะเป็นเห็ดจุกูเนาะ เห็ดเราไม่กินเด้อค่ะเดี๋ยวพาเบิ่งเห็ดแตดำตรงนี้อีกค่ะ หมู่บ้านหมู่หมู่มาวัน holiday อัน fourth of July เนาะพี่น้อง ปัทนีอัน พาเพิ่นพากันย่างอ้าวแบตโอ้ยขอโทษค่ะพี่น้องค่ะ แบตอันตัวเครื่องหมด แป๊บนึง บ่ได้อัน ตัดต่อเด้อค่ะขอโทษแป๊บนึงแป๊บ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  อ้าว ขอโทษพี่น้องเอ้ยตัวไอ้ไม้กันสั่นแบตหมดบ่ได้ชาร์จเนาะเอามาใส่ เออเนี่ยตรงนี้มันนี่เด้พี่น้อง เก็บไปเลยบ่ <laughs> เกาะกำลังออกพี่น้องเอ้ยดูเถอะ นี่ แห้งหมดเลยโอ้ย เสียดายมาก ถ้ามื้ออื่นบ่ตกอีกก็จักสิรอดบ่รอด มื้ออื่นก็บ่ได้ตกหรอกค่ะ เนี่ยค่ะเห็นบ่แห้งแล้ว เอาไม่ได้แล้วเนี่ย ปล่อยไม่ได้แล้ว เนี่ยค่ะ เห็ดแตดำ กะว่าจะรอให้มันใหญ่ สิเก็บไปให้อ่า เจ้าของร้านเพิ่นซิมเพิ่นนะ เฮ้อเห็ดไม่โตจ้อย เป็นแบบนี้จ้อยพี่น้อง นี่อีกจุ่มหนึ่งค่ะเห็นปะดอกน้อยๆเอง แห้งหมดแล้ว เอาทิ้งไว้ก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เพราะว่า มันแห้งเกินประมาณนะ รอรอบหน้าเนาะ เอ้าพี่น้องเบิ่งติล่ะ ผู้ใดมาเตะมาเหยียบเห็ดละโงกเฮาออก โหพากันย่างเมื่อคืนนี่เลยพี่น้อง อืม จนเตะไข่ละโงกอันนี้ <laughs> พากันย่างอยู่บ่แม่นเหยียบเห็ดมันปูเฮาหมดแล้วบ่ มันปูอยู่เนี่ยค่ะ บ่แม่นพากันย่างเหยียบแล้วบ่ โอ้ยเหยียบเห็ดหมดเลยบ่ เนี่ย พากันตกปลาเลยพี่น้องมาเหยียบเห็ดเฮาแฮ่งแต่เห็ดแห้ง เห็ดก็แฮ่งแต่แห้งนำบัดนี้พากันเหยียบหมดเลยพุ่นน่ะ เดี๋ยว เนี่ยค่ะ ดอกเพิ่นแห้งหมดเลย แต่ยังเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวฝนตกค่อยมาเก็บ เดี๋ยวไปดูเห็ดแตดำอีกก่อน เก็บบ่ได้ก็ต้องเอาทิ่มค่ะ อืม เที่ยวค่ะ เห็ดมันปู เพิ่นตกปลาได้ตัวบักใหญ่กันเมื่อวานนี้พี่น้องหมู่เพิ่นมาเที่ยวหากันแล้วก็ตกปลา มันซุมนี่มันสิรอดบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> แห้งหมดเลย ว่าจะถ่ายดีๆให้พี่น้องเบิ่งดีๆก็บ่ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย อืม เอามาเมียนกัน บ่ได้ถือตะกร้าไปเพราะว่ากระตามันเต็ม เดี๋ยวจะไปดูซุ้มนั่นอีกก่อน เมื่อก็ทิ้งเห็ดละโงกอยู่แถวนี้คือกันพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกก็ทิ้งไปหลายดอก โอ้โหเห็ดมันปูก็แห้งทิ้งหมดเลย นี่ก็เห็ดละโงกค่ะ ปล่อยทิ้งคือกัน นี่ค่ะแห้งละ มาเบิ่งแล้วบ่ได้มาบ่ได้พุ่นเห็ดมันปูข้างเทิง โอ้พี่น้อง สิมาอัน เบิ่งแห้งแล้วพี่น้องเก็บบ่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวสิพามาอันนี้เด้อค่ะมาหดน้ำเห็ดมันเออเห็ดแต่ดำจ้ะ <laughs> สิพาหดน้ำเห็ดแต่ดำพี่น้องเอ้ย เห็ดแต่ดำอยู่ตรงนี้ ยามัน ตายหรือว่าจังใดก็บ่รู้นี่ค่ะ จุ่มบักใหญ่ยังงามเลยค่ะนี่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  เห็นบ่ นี่ค่ะ มีหมองหมองตายแน่ก็มีจ้ะ เดี๋ยวจะ เอาน้ำมาราดเพิ่นค่ะ นี่ค่ะคุถังถือมา สิมันตักน้ำมาราด พี่น้องขอตั้งกล้องไว้แบบนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะไปตักน้ำมารดเห็ดค่ะ แบบตรงซุ่มๆเขาก็ออกเนาะ มีผู้ใดเฮ็ดแน่ค่ะ <laughs> สงสารเห็ด ปีก่อนๆก็เฮ็ดคือกันแต่ก็บ่รอดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบซี้แหละ แต่มันก็บ่รอด อยู่ข้างเทิงเพิ่นก็มี เออ โอ้ย ตรงมอดตรงนี้หนาหนานุ่มพร้อมแล้วก็ เปียกพร้อมเพิ่นก็บ่ขึ้นเนาะ เพิ่นมาขึ้นได้ข้างเทิงนี่เลย อืม โอ้นุ่มมากแล้วตรง โอ้ย ขึ้นมาฮอดพี่ ลาดเอาเลยดิ ลาดแบบ อ่ะลาดใส่โทรศัพท์ก่อน โอ้โห มันเป็นมอด เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง เวลาเพิ่นถึกน้ำแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ สีมันก็จะเปลี่ยน อ้าว คือมืดทีละพี่น้อง มืดแล้ว หน้ากล้องเพิ่นเปลี่ยนเอง เนี่ยค่ะ ถึกน้ำ ตัวนี้ยังบ่ถึกน้ำแล้วเนี่ย อันนี้ถูกน้ำเป็นจังซี่ โอเคค่ะพี่น้อง ไป คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละเนาะ ปีใดปีนั้นได้รดน้ำเอาเฮ็ดก็ได้ ตะวันตกดินแล้วจ้า มืดแล้ว ในป่งในป่า ทางนู้นมันปูเราก็เยอะแล้วค่ะ ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ย เดินเดินเนี่ยป่าเห็ดแล้วจ้ะ